เป็ดไก่ทุกตัวเขารู้แล้วว่าเราจะมาให้อาหารเขาค่ะดูสิ โอ้โหร้องกันเต็ม
เดี๋ยวเทไปตรงนี้ เออ ไปอีกทีนึงไหมพี่วาวา
พี่WAAWAช่วยถือแนทตักคราวนี้สลับบ้างแนทช่วยถือWAAWAตัก โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนี้แนทเขาเริ่มแรงขึ้นแล้วนะ
นะตอนนี้เขาให้นะลูก
อัน
ได้อยู่เนาะ แนสมามาว่าที่นี่เขา
อู้
หยุดละเอาไว้